ความรักที่ไม่เชื่อมต่อเป็นแบบนี้ ข้อหนึ่ง อยู่ด้วยกันแล้วไม่คุยกัน คุณเคยสังเกตไหมคะว่า คุณกับสามีคุณกับภรรยาของคุณเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันแหละ แต่ไม่คุยกันเลยนะคะ เดินผ่านสวนแวบสวนไปมา ก็ไม่คุยกันเลย ไม่ถามไถ่กันเลยอะไรแบบนี้ แต่ก่อนก็อาจจะคุยดีอยู่หรอกมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคุยให้กันฟังถามไถ่กันใช่ไหมคะ แต่จู่ๆแล้วเนี่ยก็ไม่คุยเอาซะดื้อๆและที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ แยกห้องนอนกันอีกต่างหากนะคะ นั่นคืออ่าเหตุการณ์ที่เราจะรู้ได้เลยนะคะว่าความรักของเราเนี่ยอิ่มตัวแล้วนะคะ จุดเชื่อมต่อของความรักเนี่ยหายไปแล้วนะคะ ไม่เชื่อมต่อกันอีกต่อไป เพราะถ้าคนสองคนเนี่ยยังเชื่อมต่อกันนะคะ จะมีเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยมาคุยให้กันฟังจะคุยกันจะพูดเพราะกับกันจะแบบว่าเออกลับมาบ้านก็จะถามภรรยาว่าเออเธอเป็นยังไงบ้างหิวข้าวไหมเธอเหนื่อยไหมอยากกินอะไรไหมวันนี้เราไปกินข้าวข้างนอกกันไหมหรือว่าเธออยากกินอะไรเดี๋ยวฉันทำให้เธอกินอะไรแบบนี้แต่คนสองคนไม่พูดไม่จากัน นั่นคือ ความรักอิ่มตัวแน่นอนค่ะ ให้หนุ่มๆสาวๆลองสังเกตดูนะคะว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่าค่ะ ข้อสองไม่กอดไม่หอม ไม่มีโมเมนต์จริงอยู่นะคะที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเออมันอายนะที่จะกอดมันอายที่จะหอมอะไรแบบนี้ แต่ต้องมีบ้างนะคะที่คู่สามีภรรยาหรือว่าแฟนกันนี่แหละ จะต้องมีกอดกันบ้าง หอมกันบ้าง หยอกเย้ากันบ้าง จะต้องมีโมเมนต์ที่จะแบบหวานโรแมนติกโมเมนต์ที่แบบว่าออกไปกินข้าวนอกบ้านด้วยกันอะไรแบบนี้ แต่จู่ๆแล้วไม่ไม่มีโมเมนต์นั้นเลย ไม่กอดไม่หอมว่างเปล่า เดินผ่านกันก็แบบว่ายังไม่อยากที่จะคุยกันอะไรแบบนี้นะคะ นั่นคือเอ่อความรักของคุณสองคนเนี่ยอิ่มตัวแล้วไม่นานนะคะ ก็ต้องเลิกลากันนะคะ เพราะการที่คุณอยู่กับใครนานๆ มันก็อาจจะมีบ้างที่มีจุดอิ่มตัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยเติมเต็มความหวาน เติมเต็มโมเมนต์หวานๆ เติมเต็มความโรแมนติกให้กันเสมอเนี่ย ความรักเนี่ยจะอยู่แบบยาวนานมากๆเลย ดังนั้นแล้วใครที่ไม่อยากให้ความรักของคุณเนี่ย จุดเชื่อมต่อความรักเนี่ยสิ้นสุดลงก็หมั่นเติมความหวานหมั่นเติมความโรแมนติกให้กับกันด้วยการกอดกันด้วยการ ชวนกันไปกินข้าวนอกบ้าน ยิ้มให้กันหัวเราะด้วยกันแบบนี้จะทำให้ความรักหวานมากๆเลยค่ะ ข้อสามไม่มีเรื่องเล่าให้กันฟังคนที่เป็นสามีภรรยากันนะคะ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไม่มีเรื่องเล่าสู่กันฟัง หรือแม้กระทั่งเป็นแฟนกันนี่แหละอยู่บ้านเดียวกันหรือว่าอยู่ก่อนแต่งอะไรก็ตามนะคะต้องมีอยู่แล้วที่เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเออไปเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเรื่องไม่สบายใจเรื่องเล็กเรื่องน้อยเจอสิ่งต่างๆ ตามท้องถนนหรือว่ากินอะไรในแต่ละวันเนี่ยต้องเล่าให้แฟนฟังอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่จู่ๆแล้วอยู่บ้านหลังเดียวกัน เงียบกริบ ไม่คุยเลยกินข้าวก็ก้มหน้าก้มตากินนะคะแล้วก็กินแล้วก็เสร็จก็เดินหนีไปอะไรแบบนี้เข้ามุมใครมุมมันอาบน้ำเข้าห้องนอนไม่คุยกันเลยนี่คือ เหตุการณ์ความรักอิ่มตัวนะคะ ความรักไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้อีกแล้วนะคะ ไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องเลิกลากันอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นต้องเช็คนะคะว่าคุณมีเหตุการณ์แบบนี้ในครอบครัวหรือเปล่า ถ้ามีคุณต้องรีบแก้ไขนั้นโดยด่วนนะคะ ก่อนที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะอดทนไม่ได้ แล้วก็เลิกลาหย่าร้างกันไปในที่สุดค่ะ ข้อสี่ ใช้เวลาอยู่แต่กับโทรศัพท์ คนสองคนที่อยู่บ้านเดียวกันนะคะ แล้วมาใช้เวลาอยู่แต่กับโทรศัพท์ไม่สนใจคู่สามีภรรยาเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะหิวข้าวหรือเปล่า จะเป็นอะไรไหม ต่างฝ่ายต่างก้มหน้าอยู่แต่กับโทรศัพท์นะคะ นี่คือเหตุการณ์ความรักอิ่มตัวนะคะ ความรักไม่สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะคะ คุณลูกเข้าใจนะคะว่าหลายๆคู่อยู่ด้วยกันมานานรู้สึกแบบเบื่อ ไม่ไม่มีอะไรจะคุย ไม่มีอะไรที่จะแบบว่ามาหวานโรแมนติกอีกต่อไปแล้วเนี่ย ซึ่งการที่คุณเนี่ยไม่ ต่อสู้เพื่อความรัก ไม่ต่อสู้เพื่อความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไม่นานนะคะ ก็ต้องเลิกลากันไป ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะรักษา ชีวิตการแต่งงาน ความสัมพันธ์ หรือว่า รักษาคนคนนี้ไว้นะคะ เราต้อง ทำงานเพื่อมัน คุณต้องทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยกลับมาหวานดังเดิม ด้วยการที่คุณเนี่ยก็ต้องมีหวานบ้างนะคะ plan อะไรที่มันโรแมนติก ตื่นเต้น exciting กันบ้าง พูดคุยกับคู่สามีภรรยาของคุณเนี่ยให้เยอะขึ้นนะคะ อย่าไปสนใจโทรศัพท์ โทรศัพท์เราเล่นได้นะคะ แต่ควรที่จะมีช่วงเวลาที่เล่นบ้าง แล้วก็เอาโทรศัพท์นั้นเนี่ย ห่างจากตัวคุณ แล้วก็มาหันหน้าพูดคุยกันว่าเออเธอเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกเป็นยังไง มีปัญหาอะไรไหม ฉันช่วยอะไรเธอบ้างหรือเปล่า ได้บ้างหรือเปล่า แบบนี้จะทำให้ความรักหวานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรเลย วันหนึ่งเลิกลากันแน่นอนค่ะ เพราะความรักถึงจุดที่ไม่สามารถเชื่อมต่อได้อีกแล้ว เราเช็คดูตามข้อที่คุณพูดมานะคะว่าคุณมีกี่ข้อบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้คุณฟังบ้างนะคะ และถ้าใครอยากปรึกษาปัญหาความรักส่วนตัวก็แอดไลน์แอดไปที่ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ แอท คุณนุชดี้นะคะ คุณนุชสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้ให้กับทุกคนได้ค่ะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ